ครับ
อ่ะค่ะวันเกิดน้อง
ครับ
ค่ะเป็นไงบ้างคะวันเกิดน้องจัดเต็มเลย
อ
มองมองกล้อืง
มก็ ครับก็จัดเต็มก็ เป็นวันที่ก็ตั้งใจครับตั้งใจตั้งใจที่จะทำให้ให้น้องมีความสุข
ค่ะ
อืมก็วางแผนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับไปคอย จัดนู่นนี่เซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยครับ
ค่ะหลังจากนั้นน้องว่าไงบ้างคะ happy ไหมเอ่ย
happy ครับ happy มากๆก็เป็นอีกวันหนึ่งที่คืออยากให้น้องจดจำแหละว่าเอ้ยเราทำให้น้องแบบนี้อืม
ค่ะแล้วแล้วคือน้องขอบคุณยังไงบ้างไหมเอ่ยเห็นเห็นโพสต์แหละยาวอะไรเงี้ยแต่นอกรอบบอกไงบ้างเอ่ยคะ
ก็บอกครับก็บอกขอบคุณกันปกติ เพราะว่าหลังจากที่เฮ้ยผมเซอร์ไพรส์ กล่องไปแล้วก็พาไปทานข้าวครับที่ rooftop แล้วน้องก็ขอบคุณอะไรเงี้ยฮะก็พูดแต่อาจจะไม่มีทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นอะไรเงี้ยฮะก็ขอบคุณที่แบบอยู่ข้างๆอะไรเงี้ยครับอืม
ทำไม ตงตงตัดสินใจที่รวมตัวแฟนคลับแล้วก็ไปสะพายเป็นกล่องแล้วก็เปิดมาอะไรเงี้ยน้องก็ตกใจเหมือนกันอะไรเงี้ย
อ๋อคือ <laughs> อะไรอยู่ข้างล่าง
เบื้องหลังโทษทีครับ
<laughs> ก็ ก็วางแผนคือผมก็คิดไว้อะไรเงี้ยมันมันอยากให้น้องมีความสุขในวันเกิดมันไม่ใช่แค่คืออยากให้น้องรู้ว่าคนที่อยู่ข้างๆน้องเนี่ยให้น้องมีกำลังใจที่จะใช้ชีวิตต่อไปมันไม่ใช่มีแค่ผมคนเดียวแต่มันมีคนที่คอย support คอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆมีแฟนคลับมีแม่มีน้องมีเพื่อนๆอะไรเงี้ยฮะก็เลยวางแผนชวนเฮ้ยแฟนคลับไปเซอร์ไพรส์
อืมอันนี้ร่วมมือกับผู้จัดการน้องใช่ไหมครับหรือว่ายังไงครับ
อืม ก็ร่วมมือใช่เป็นเหมือนเพื่อนน้องนะฮะก็เป็นเพื่อนสนิทน้องอยู่ในอยู่ในทีมงานคำสิงแฟมิลี่เนี่ยครับก็แบบก็แบบว่าเฮ้ย
อืม
เพราะว่าเขามีเซอร์ไพรส์ที่สยามพารากอน
ครับ
ตอนเช้าเป็น
เออที่เป็นโปรเจกต์
เหมาร้านคาเฟ่อะไรเงี้ยครับผมก็เฮ้ยเนี่ยคุยกับเพื่อนว่ากับเพื่อนน้องว่าเฮ้ยเนี่ย เฮ้ยพาแฟนคลับเนี่ยมาอีกที่หนึ่งนะผมก็ไปเหมา
เออ
รถบัส แล้วก็พาแฟนคลับขึ้นมา แล้วก็ไปรออะไรเงี้ยฮะ
อืมสำหรับไอ้แบบว่าการจัดอย่างเงี้ยหลายคนบอกว่าพวกเราเล่นใหญ่กันมากตัวเบสเองก็จัดใหญ่ให้กับตัวตงตงด้วย เรารู้สึกยังไงบ้างครับ
คือ คือ มันก็พูดยากนะแต่ว่าแต่ว่าผมก็จะบอกอยู่ทุกครั้งอะไรเงี้ยผมแบบว่าไม่อยากให้คิดว่าเฮ้ยการที่ผมมาจัดอะไรแบบเนี้ยในแต่ละครั้งแต่ละครั้งผมไม่ได้มานั่งกลางปฏิทินนะว่าแบบว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยผมจัดอันนี้วาเลนไทน์ผมทำอันนี้ปีใหม่ผมทำอันนี้แต่ว่าในสิ่งที่ผมทำในแต่ละครั้งอ่ะผมว่ามันเกิดจากความรู้สึกของผมณ
ครับ
moment นั้นก่อนที่จะถึงวันนะฮะแล้วผมก็คิดว่าเฮ้ยอยากทำอันนี้ให้ผมก็ทำเพราะฉะนั้นผมก็ทำตามหัวใจตัวเองแต่ไม่ใช่การแบบเซตเอาไว้ว่าแบบว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง plan เอาไว้ปีนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างมันไม่ใช่แบบนั้นไงครับ
แล้วพอมันใหญ่ขึ้นทุกครั้งมันกดดันไหม
เออ
กับ เทศกาลต่อไปหรือว่าความวันพิเศษ
มันมันก็ไม่ได้กดดันเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ว่าเฮ้ยปีหน้าจะต้องมีเฮ้ยมันอาจจะเป็นการมอบของขวัญเล็กๆน้อยๆส่วนตัวส่วนตัวเฮ้ยเนี่ยเบสพี่ซื้อให้นะ happy birthday แบบนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้มองว่าเฮ้ยในอนาคตเฮ้ยมันจะต้องใหญ่กว่านี้เฮ้ยอีกสองปีข้างหน้ามันจะใหญ่กว่านี้มันไม่ใช่ครับ
แต่ว่าปีนี้เราก็จัดสร้อยให้กับน้องค่อนข้างที่จะ
อืม ใช่ครับใช่
มูลค่าแพงเหมือนกันทำไมถึงเลือกซื้อของขวัญชิ้นนี้ให้กับน้องครับ
ใช่ คือก็ตัดสินใจตอนแรกว่าน้องอะอยากได้กระเป๋าแล้วก็คือเราก็เห็นน้องอะมีเยอะแล้วมีเยอะมากๆแล้วแล้วเราก็ไม่รู้ว่าซื้อมาให้แล้วจะถูกใจไหมเราก็เลยรู้สึกว่างั้นใส่ซื้ออันที่น้องสามารถเอาไปใส่ออกงานได้แล้วก็เวลาไปออกงานก็จะได้เหมือนแบบว่าเฮ้ยมีคนที่อยู่ข้างๆเนี่ยไปไปอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะเหมือนมีเราไปอยู่ข้างๆเขาตลอดเวลา
ใช่ครับก็เลยกลายเป็นสร้อยคอ
ผู้ชายไหมป่ะ
เมื่อกี้ ไม่มี <laughs> สั่งแทน
แล้วแล้วที่ที่งอนกันบ่อยตอนนี้ดีขึ้นหรือยังคะ
มีครับมีก็คือมันก็มันเป็นเรื่องปกติอ่ะ พี่แจ๊คมันเป็นเรื่องปกติคือผมรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนทุกคู่ที่มันมีทะเลาะกันบ้างมี happy บ้าง แต่ว่ามันก็ต้องเรียนรู้กันไปผมว่ามันยังมีอะไรที่เราสองคนมันยังต้องเรียนรู้กันอีกเยอะมันไม่ใช่แค่ว่าเฮ้ย ทะเลาะกันตรงนี้แล้วก็จะจบกันไปมันไม่ใช่ผมรู้สึกว่าการคบกันครั้งนี้ผมอยากให้ มองไปถึงอนาคตแล้วก็พากันโตเป็นผู้ใหญ่พากันแก้ปัญหาที่เจอข้างหน้าว่าเฮ้ยเราจะรับมือกับมันยังไงเราจะจับมือกันอยู่ไหมเราจะเจอกับอะไรบ้าง ผมอยากให้ได้ให้น้องได้เรียนรู้คอยสอนคอยบอกผมเองก็ได้เรียนรู้ด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ยฮะเพราะ
จริงๆเรื่องงอนมันมีการได้คุยกันมากขึ้นไหมาหลังจากที่
มีครับมีครับ
เออเป็นยังไงบ้างเขา
คือน้องก็ค่อนข้างเข้าใจและก็รู้แล้วแหละว่าเฮ้ย ต่อไปมันจะเป็นยังไงเนาะเพราะว่ามันก็มีการพูดคุยกันเกิดขึ้นเพราะว่า ตัวผมเองผมก็ทำงานหนักทุกวันนี้ก็ทำเจ็ดวันอย่างเงี้ยฮะแล้วก็นานๆทีกว่าจะได้เจอน้องแล้วการเจอเนี่ยผมก็ไม่อยากเจอแบบว่าเฮ้ยเจอแล้วต้องทะเลาะกันงอนกันคือเจอแล้วก็อยากให้มีแต่ความสุขอะเอาเวลาที่ทะเลาะกันเนี่ยคือเฮ้ยไปหาสถานที่ที่ happy ดีกว่าเฮ้ยไปทานข้าวกันไหม เอาเวลาเอาเวลาที่จะทะเลาะกันไปคิดในสิ่งที่มันจะทำให้เราสองคนมีความสุขดีกว่าอย่างเงี้ย
ค่ะแล้วที่พี่บอกพ่อบาสอะค่ะพูดในรายการแซวเล่นๆนะนะคะบอกว่า
เล่นเรื่องสินสอดอะครับ
จะขายซื้อให้ได้เก้าสิบล้านค่ะสินสอด
ยังไง
ใช่ใช่เขาเขาก็แซวผมคือเขาบอกผมเอาไว้มานานแล้วแหละคือผมเปิดแบรนด์เสื้อด้วยตัวเองใช่ไหมฮะก็ทำเสื้อเองนี่แหละทำเสื้อขายพ่อก็บอกว่าเนี่ยขายให้ได้หนึ่งแสนตัวนะ
อ๋อ
อืมถ้าขายได้ <laughs> มาเลยขันหมากอะไรเงี้ย
แสนตัวคือเก้าสิบล้าน
ก็มันก็จะตกประมาณนั้นครับเก้าสิบล้านแต่มันก็แซวๆผมว่าอะไรนะฮะ
แล้วไหวไหมครับตรง แล้วไหวไหมครับ
เก้าสิบล้าน
ไหวไหมเลยฮะ ก็ต้องช่วยผมซื้อด้วยนะ
<laughs> โอ้ แต่มันยากมากเลยนะเก้าสิบล้านเลยอ่ะ
ซึ่งซึ่งเก้าสิบล้านมันก็อยู่ในมูลค่าหนึ่ง หนึ่งแสนตัวเนี่ยครับหนึ่งแสนตัว
ตัวเท่าไหร่นะคะตัวละเท่าไหร่
ตัวละเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าอะไรเงี้ยฮะซึ่งผมก็ขายมาได้ต้องบอกว่าห้า ห้าพันได้แล้วมั้งห้าพัน
เก่งนะ
แต่มันยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับไม่ต้องเก่งครับมันมันยังไม่ถึง
เก้าหมื่นห้า
สิบเปอร์เซ็นต์ อีก เก้าหมื่นห้าพัน ครับ
ผลิตยังครับผลิตให้ครบถึงแสนตัวหรือยังตอนเนี้ย
<laughs> เนี่ยครับก็ทยอยผลิตคือผม
เอาแสดงว่า คุยเรื่องแบบจะแต่งงานกันจริงเหรอคะ
ครับ มันก็ต้องเป็นเรื่องของอนาคตแต่ว่าการขายเสื้อของผมเนี่ยผมขายเพราะว่าผมมีความสุขผมขายไปด้วยมันก็เป็นเป็นเหมือนเอ่อยอดที่มันทำให้เฮ้ยเราได้ไปใช้ชีวิตต่อเราไปทำในสิ่งที่มันเกิดประโยชน์เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยขายเสื้อ ไปด้วยทำงานไปด้วยอย่างเงี้ยครับก็ไม่อยากให้มองว่าขายเสื้อนี้จะไปจบลงเอยที่แต่งงานเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นเรื่องของอนาคตอยากให้มองนะปัจจุบันมากกว่าแล้วก็เฮ้ยความรักนะตรงเนี้ยเอาปัจจุบันก่อน
แต่คิดว่าพ่อบันอาจจะพูดเล่นขำๆแซวๆอย่างนี้ป่ะครับ
อืม คือพ่อก็พูดแซวๆครับสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วผมว่ามันก็เป็นการพูดคุยที่แบบว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปในทิศทางไหนอะไรยังไงอย่างนี้มากกว่าแต่ว่าเก้าสิบล้านพ่อก็แซวเล่นครับอืม
ครับตรงๆแต่ว่ามันมีคลิปของตัวพวกเบสอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบกระแสค่อนข้างที่จะแบบดีแล้วก็ลบอะไรอย่างเงี้ยเราน้องยังมีแบบมีแบบเออ
นอยอยู่ไหมคะเออบางทีไปอ่านเจอนิดๆหน่อย
ที่คนเข้ามาต่อว่าอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อผมไม่นะเพราะว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่ณตรงนี้เนี่ยมันมันมีทั้งคนชอบและคนเกลียดคือเรา เรามาอยู่หน้าจอแบบเนี้ยเราต้องยอมรับให้ได้เราไม่สามารถที่จะไปบังคับใครให้มาชื่นชอบเราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจแล้วก็เฮ้ยผิดอันไหนเราขอโทษผิดอันไหนเราปรับปรุงผมเชื่อว่า เราถ้าเราแบบทำในสิ่งที่มันถูกต้องอยู่แม้ว่าใครจะว่ายังไงอะไรก็ตามนะ ผมว่าสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วถ้าเรายังยืนยันทำในสิ่งที่มันมันดีแล้วเราไม่ได้ไปเบียดเบียนใครเนี่ยผมว่า ผมว่ามันก็จะไม่ได้ส่งผลเสียกับตัวเราเนอะอืม
แต่ว่าน้องไม่มีคิดที่จะแบบฟ้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแบบจัดการ
คือไม่มีครับไม่มีคือผมก็เข้าใจคือผมอยู่มาห้าปีแล้วเนาะผมก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยมันมีแหละคอมเมนต์นู่นนี่นั่นแต่ผมก็ไม่อยากที่จะบางคนเขาก็เป็นเด็กบางคนก็เป็นเด็กมาคอมเมนต์อะไรเงี้ยครับบางคนเขาก็ ไม่ได้รู้เท่าถึงการไม่ได้ฟังข่าวที่จริงไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็ต้องมีบ้างเราก็ บางครั้งเราก็เข้าใจเราฟังมาจากส่วนหนึ่งปุ๊บเราได้ยินเราก็คิดไปแล้วอืมเราก็ยังเคยเป็นเลยเราก็มีเพราะฉะนั้นผมก็ค่อนข้างเข้าใจหลายๆทางครับก็ไม่มีการฟ้องอะไรก็
เพราะพี่เห็นเบส
แต่ไม่ใช่ผมบอกว่าผมไปฟ้องแล้วโอ้โหมามากันเยอะอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ
เห็นพี่เห็นเบสค่อนข้างจะเป็นสายลุยไงเขาก็อาจจะอยากจะจัดการอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้น้องก็เริ่มปรับตัวได้
น้องเริ่มเข้าใจแล้วครับน้องเริ่มปรับตัวได้แล้วเพราะว่าผมก็พยายามบอกน้องอยู่ว่าเฮ้ยเราอยู่ตรงนี้เราเป็นคนของประชาชนแล้วว่า
อืม
เราก็ต้องมีคนชอบมีคนเกลียดนี่เป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เฮ้ยเราต้องรับให้ได้แล้วก็เผชิญหน้ากับมันเนาะอืม
ครับ อืมโอเคครับก็จะผลิตคอนเทนต์ดีๆมาตลอด
ๆทำไมหนูขายเสื้อหนูไม่ใส่เสื้อลูก
โอ้ย เอาอันนี้มันเป็น costume จัดมาครับ
เอ อ
พี่แซวเล่นเลย
อืม อืม
โอ้ก็ก็จริงจัง โอเคขอบคุณครับตงตง
โอเคครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แซว
อืม
พี่เราไม่ได้พี่เราไม่ได้ดูหน้าหนูเลยลูกเอ้ย
<laughs>
เพราะว่า